เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกมเดี๋ยวเจน WildRift กันอีกเช่นเคยนะแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นตัวของ Lillia jungle ให้เหมือนได้รับชมกันนะครับก็วันนี้มาเล่นใน rank เลยนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า Lillia ของผมนะจะเดือดขนาดไหนนะตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆซีซั่นแล้วเนาะ ฟาร์มครับฟาร์มไปก่อนนะแต่เหมือนเลนล่างจะมีประเด็นครับผมตัวของกากัสนะตัวของเซโตะห้าวเหลือเกินครับผมนี่ครับผมมาฆ่าไม่ได้หรอกครับแต่อย่างน้อยล่อ spell ก็ยังดีนะเฮ้ยหรือฆ่าได้วะเนี่ยโอเคครับผมเราไม่เล่นต่อนะเพราะตัวของเซโตะเขามี skill สองอยู่ โอเคครับผมว่าแล้วตอนนี้มีการเปิด first blood กันเกิดขึ้นแล้วนะเป็นทางด้านของเรนดูโอฝั่งทางด้านบนของเราเนาะ โอเคครับพอมีคนเปิดประเด็นกัน first blood ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วฝั่งตรงข้ามมาเวทป่าผมเฉยนะตัวของซินเฉานะแต่ตัวของซินเฉาฆ่าตัวของโยเนะไปได้นะแต่ตัวของโยเนะก็ฆ่าซินเฉาเหมือนกันแล้วมอร์กาน่าเดินหลุดมาอะไรเพื่อนนายตายไปแล้วมาช้าเกินครับมอร์กาน่านะกดหลับซะเลยโอเคแล้วพยายามพยายามจะแฟดหนีแต่ว่าได้อยู่ครับผมนึกว่าจะไม่ได้นะเมื่อกี้ยังดีนะมีความแดงให้ทาง buff แดงแล้วก็แพ็กซี่เผาอยู่ก็เลยแบบว่ามอร์กาน่าเอาตัวไม่รอดเลยเนาะจริงๆเมื่อกี้คือมอร์กาน่าเดินมารับเพื่อนช้าเกินไปนะ โอเคแล้วเหมือนจะมีประเด็นกันอีกแล้วทางด้านเลนบนตัวของจิงครับเดินมาทางเราเราต้องเดินมารับเพื่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวตายครับโอเคแล้วตัวของเป็นชัยวาน่า support เหรอเนี่ยเพิ่งสังเกตแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ตัวของจินตีเราแรงอยู่เหมือนกันนะโอเคแต่ตัวของชัยวาน่าไม่น่ารอดครับแต่ตัวของซินเฉามารับสวยมากครับโอ้โหผมโดนซินเฉาฆ่าตายไปแล้วตัวของโยเนะมาเก็บงานไปได้ครับผมคุ้มครับผมสองแลกหนึ่งนะแต่ผมตายว่ะ ตอนนี้ครับมังกรใกล้จะเกิดแล้วนะแล้วเหมือนเพื่อนเราพยายามล่อซื้อให้อยู่แล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะติดกับว่ามีเหยื่อติดกับแบบนี้ครับผมติด stack สองตัวแต่ยังไม่ต้องกดหลับก็ได้นะตัวของจินไม่น่ารอดครับเพราะ carry เราฟรีมากครับ double kill ไปเลยเราไม่แย่งตัวของจิงนะให้จิงเกิดจะดีมากนะพวก hyper carry เนี่ยถ้าเกิดให้เขา kill ได้ให้เขา kill ไปนะเพราะเขาจะสามารถแบกทีมให้เราได้ในช่วงท้ายเกมนะแต่ตัวของซินเฉาเดินมาตรงนี้มุ่งหน้ามาหาตัวของจิงแล้วแฟดมาจิ้มตัวของจิงจังหวะนี้ผมกดหลับให้จิงแต่ว่าไม่ทันครับผม damage ไม่พอนะซินเฉาแรงเกินไปครับผมสะบัดหนึ่งทีครับผมเก็บหมดไหมแต่ตัวของโยเนะครับไปไล่ตัวของสเวนให้เรานะ โอเคครับผมเก็บเป็น double kill ของตัวโยเนะไปถ้าโยเนะเกิดอีกตัวหนึ่งนี่ก็การันตีชนะได้เลยนะครับผมโอ้ยหนัวเกินนะเนี่ยจะเขาโฟกัสมังกรก็พอครับผมตัวของเซตโตมาไกลมากนะโอ้โหแล้วตัวของโยเนะเราซีซีมหาศาลแล้วฝั่งตรงข้ามมากันเยอะมากครับผมมากันถึงสามตัวนะถึงแม้ว่าเราจะเสียมังกรไปแล้วก็ตามแต่ฝั่งตรงข้ามต้องการฮิวว่าผิวคิวมากๆนะโอ้โหผมเกือบตายนะดีนะแฟดออกมาทันเดี๋ยวต้องรีบวับกลับบ้านครับไปหาตัวของริโพโรต่อ ตีวอร์ดตรงนี้ครับแต่ว่าไม่ทันนะตัวของซินเฉาเก็บตัวของรีฟไปแล้วนะไม่เป็นไรครับผมเราได้มังกรมาก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคแล้วตัวของกากัสนะเก็บป้อมได้ด้วยนะจังหวะ fight เมื่อกี้ตรงที่ตัวของเซตโตมาใน fight มังกรนะทำให้กากัสเราหลอยบ้านแตกไปเลยนะครับเดี๋ยวได้ buff แดงตรงนี้เสร็จนะต้องไปข้างล่างนะเหมือนจะมีการดวลเกิดขึ้นนะโอเคแล้วตัวของชินเฉามาเลือกที่จะปล่อยรีฟทางด้านเลนล่างนะมาดันเลนล่างคืนครับเดี๋ยวหาจังหวะหลับสวยๆนะตัวของเซตนะโดนเราไปเดี๋ยวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ตัวของโยเนะเข้าไปไถ่นะครับผมฝั่งตรงข้ามจะตายครับโอ้โหโดนกระชากวิญญาณแล้วโดนหลับไปอีกตัวนึงครับผมตัวของเซตโตนะโอเคครับผมถือว่าคุ้มอยู่นะแล้วป้อมไม่แตกด้วยนะ โอเคครับจังหวะนี้ยังไงครับคือเลนบนเราบวกกันนัวมากเดี๋ยวล่างนัวเดี๋ยวบนนัวครับผม jungle วิ่งตามไม่ทันและตัวของชัยวนาครับผมโอเคตายไปนะโดนตัวของอีกไนโยเนเผาไปครับตัวของจิ้นเหลือคนเดียวนะป้อมใกล้แตกแต่ว่าเอาไม่ได้นะต้องถอยออกมาก่อนทางด้านเลนกลางครับตัวของเซตโตนะปาดักไปแต่ว่าไม่โดนนะครับผมตัวของกากัสพยายามจะเอาอยู่โอเคแล้วตัวของเซตโตกด skill สองไปแล้วแบบนี้หลับครับผมโดนกากัส ulti กลับมาครับผมตายไปเลยนะโอเคครับผมกากัสคนนี้เป็นงานอยู่นะนานๆทีจะเจอกากัสเก่งๆนะครับเนี่ยโอเคแล้วทางด้านเลนบนบวกกันอีกแล้วนะโอ้ย Lillia แบบว่าวิ่งขาลากครับงานนี้โอเคแต่กากัสเก็บป้อมกลางไปได้ครับโอเคจังหวะนี้ตัวของโยเนะเก็บตัวของจินไปได้ครับผมแล้วเหมือนตัวของจินก็เก็บตัวของชัยวนาไปได้อีกแล้วก็ได้ป้อมอีกครับผมช็อตนี้คือสวยมากแต่ทางด้านข้างหลังนะครับผมมากันนัวเฉยเลยครับผมโอเคแล้วตัวของกากัสถูกตัวของชินเฉาฆ่าตายไปครับตัวของสเวนเข้ามาโอเคจังหวะนี้ยังไงครับผมนวดตัวถั่วตับไปหมดแล้วแต่ตัวของโยเน่ครับผมไม่ไหวแล้วนะหลับไปก่อนครับผมตัวของชินเฉามานี่เลยไปไหนยังเหลือตัวของมังกรไฟให้เกิดแล้วผมเก็บตัวของฮันนี่ฟุตไปได้แต่ตัวของตรงข้ามเก็บปูไปได้แล้วได้เลือดเหมือนกันนะตัวของสเวนพยายามจะมารับเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฮิวเลือดขึ้นมาเรื่อยๆจากการปาดมังกรนะครับผมแล้วตัวของสเวนพยายามยิกยิกยักยักแล้วตัวของเซตโตมาเอาอะไรครับผมแล้ว ulti ทุ่มใส่ผมเข้ามาในป้อมแบบนี้อ่ะปล่อยไม่ใช่ในป้อมครับในกำแพงครับผมแล้วตัวของสเวนเข้ามาต่อแบบนี้โอ้โหแล้วโดน skill สองเข้าไปอีกโดน skill สองเซตเข้าไปอีกไม่รอดครับผมจังหวะนี้นัวเกินโอเคครับผมแล้วก็เสียมังกรไฟไปเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคครับผมทางด้านเลนบนนะบวกกันอีกแล้วนะโอเคแล้วตัวของโยเนะไม่รอดนะครับผมเพิ่งเห็นแล้วตัวของกากาโดนจินเก็บงานไปอีกนะแต่ว่าผม shutdown ตัวของซินเฉาได้นะตัวของอ่าตัวของสเวนพยายามจะมายืนอยู่แต่ว่าโดนผมปาด double kill ไปครับแล้วตัวของเซตโตมาครับไอ้เจ้าตัวปัญหานี่ไงค่อยๆปาดค่อยๆคลายไปเรื่อยแล้วกดโปรโตเบลเข้ามาทุ่มผมแบบนี้โอเคแต่ว่าผมยังวิ่งได้โอ้โหแล้วโดนกระชากออกมาแบบนี้ก็ทุบไปอีกหนึ่งทีครับผมแล้วตัวของคาม่าพยายามจะเก็บ kill ให้แต่เก็บไม่ได้นะตัวของเซตโตเริ่มเล็งเข้าที่ตัวผมแล้วนะจังหวะนี้เริ่มหาจังหวะเล่นยากแล้วนะเนี่ยเป็นแมตช์ rank ที่เดือดเกินนะบวกกันไม่พักเลยจริงๆนะครับและจังหวะนี้เงียบๆแบบนี้ผมเสียวว่าเขาจะเอาบารอนว่ะเฮ้ยไม่ใช่บารอนมังกรนะครับมังกรตัวที่สามนะ ก็ไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่าแต่ผมว่าเขาเอาแน่เลยว่ะโหโซนขนาดนี้ต้องเอาแล้วล่ะโอเคแล้วตัวของชินเฉาเก็บมังกรน้ำแข็งไปเป็นที่เรียบร้อยครับไม่มีตัวโซนนะฝั่งเราแต่ว่าผมหลับไปกี่ตัวไม่รู้จังหวะเมื่อกี้แต่ว่าตัวของชัยวาน่าครับผมโดนลูกมะม่วงเราเข้าไปตายไหมตายไหมโอเคตายครับ rampage เข้าไปครับตัวของชินเฉาโดนเราปาด skill หนึ่งไปหนึ่งทีนะโอเคแล้วตัวของจินวิ่งมาตรงนี้มาเอาอะไรปาดหนึ่งทีอือแต่ปาดไม่โดนครับยังไงครับผมโอ้โหแล้วเพื่อนเราดึงมาสวยมากนะเมื่อกี้ ulti ของกากัสกากัสกระแทกไปครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามตายไปถึงสามตัวครับแบบนี้บารอนนาชอก็ดีนะเพื่อนโอเคแล้วตัวของกากัสนะติ๊กแล้วครับไปบารอนเลยครับจังหวะนี้ นะครับบารอนนาชอตัวของชินเฉาพยายามเดินมาเช็คกับตัวของสเวนนะแต่ฝั่งตรงข้ามมีแค่สองตัวเท่านั้นโอเคเก็บคนก่อนก็ดีนะตัวของสเวนเดินเข้ามาลึกแล้วจะตายแล้วจังหวะนี้แต่ตัวของชินเฉาเก็บตัวของคาม่าไปได้แต่ตัวของสเวนโดนผมปาดเรียบครับผมจังหวะบารอนจังหวะนี้โอ้โหแล้วกด skill สองกด smite ไม่ทันตัวของชินเฉาเข้ามาแย่งบารอนไปได้โอ้โหจังหวะนี้ผมพลาดเลยว่ะเพื่อนๆโอเคใจเย็นก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเคลียร์วอร์ดตรงนี้ก่อนต้องมานั่งเล่นรับนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามได้เฮกไปนะ โอเคยังไง เหมือนเพื่อนเราจะบวกกันอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยแต่ตัวของทีเฮกดันทางด้านเลนบนอยู่ครับแต่ว่าเพื่อนเราตายไปสองตัวเนี่ยผมได้ครับหลับสองตัวตรงนี้อือหือแล้วตัวของจินนะผมทันไหมเนี่ยอือหือไม่ทันเนี่ยโดนจินแต่ว่าติด collector ตายก่อนโอเคเริ่มไม่สวยแล้วฝั่งเราเริ่มแบบว่าไปบ้าบวกกันเฉยเลยนะโอ้โหแล้วโดนกันอีกแล้วโดนกันอีกแล้วจังหวะนี้โอเคแต่ตัวของจิงเก็บไปได้หนึ่งตัวนะก็ยังดีอยู่แล้วตัวของคาม่าจังหวะนี้โอ้โหแล้วตัวของจินก็แฟดหลบไปนะครับ โอเคแล้วงานแบบนี้ผมน่าจะเสีย Elder เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะฝั่งตรงข้ามน่าจะเปิดกันอยู่อ่านั่นไงได้ Elder พอดีเลยนะทุกคนถอยก่อนไหมเสีย Elder เดี๋ยวบอกว่าเราตายได้นะฝั่งตรงข้าม damage ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ โอเคต้องมานั่งเล่นรับเลยนะผมพลาดช็อตเดียวเองว่ะได้เสียเสียบารอนแค่ตัวเดียวคือเกมตึงเลยนะเนี่ยต้องมาพยายามแบบว่าพยายามกันให้กับเพื่อนๆก่อนอะแล้วคือแบบเพื่อนเราก็บ้าบวกซะด้วยดิ โอเค แล้วตัวของฝั่งตรงข้ามมีทั้งชัยวาน่าทั้งสเวนแล้วก็ตัวของเซตโตะที่สามารถเข้ามาโถมได้นะ โอเคเอาจังหวะนี้ครับต้องหาทางจังหวะเล่นแล้วตัวของเซตโตะพยายามจะเปิดนะหูดูดิแหลมไปไม่ได้เลยถ้าเกิดจะไปแหลมแบบใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยหูจิงโดนต่อยไปครึ่งหลอดนะขนาดไม่มีโล่นะถ้ามีโล่นี่ผมว่าเมื่อกี้น่าจะตัวแตกนะทีเดียวโอเคแล้วฝั่งตรงข้ามนี่เขาพยายามแบบว่าจะขี้บวกจัดเลยนะหูสเวนเข้ามาดูดกลางวงแบบนี้โอเคแล้วจังหวะนี้คาม่ารวบสวยมากครับผมแล้วฆ่าตัวของสเวนไปได้แต่ตัวของชัยวาน่าครับผมโอเคโดนตัวของโยเนะเก็บไปได้แต่ฝั่งตรงข้ามก็ฆ่าตัวของคาม่าไปได้เช่นกันนะ โอเคครับผมจังหวะนี้ยังเหลือมีบารอนนาชออีกตัวหนึ่งให้แบบพลิกสถานการณ์เนาะโอเคแล้วตัวของชินเฉามาตีวอร์ดนะครับผมชินเฉาหรือใครไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นหน้าชินเฉาขึ้นไปแป๊บตรงแผนที่ โอเคแต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดตัวหูไม่ใช่ครับเขาไม่ได้เปิดเขาเขาจะเปิดหน้าเราเนี่ยแหละอือหืออือหือจังหวะนี้ตัวของกากัสตัวหูแต่ว่าผมต้องหลบ ulti จินผมโดนจินโซนเอาไว้เข้าไปไม่ได้ครับตัวเปิดของเรานะหายไปแล้วนะทั้งตัวของกากาและตัวของคาม่าแล้วเจอตัวของเซตโตะแบบนี้ครับผมกด skill สองไม่ทันนะโชคดีไปหน่อยอู้หูแต่ผมโดนปลายห่อของชินเฉาครับผมติดเอ็กไอ้นี่ตายนะ Elder Dragon นะโอ้โหแล้วตัวของจีนพยายามจะเก็บงานโอ้โหแต่ตัวของจิง ยิงรัวมากครับผมตัวของจินต้องเลือกที่จะถอยออกไปครับผมบาลอนนาชอตัวนี้ผมไปไม่ทันแน่เลย เว้นแต่เพื่อนจะลาดได้ครับโอ้โหก็เลยจะพูดเลยว่าเว้นแต่เพื่อนเราจะลาดได้นะกาการ ulti สวยเวอร์นะโอเค จังหวะนี้นี่เป็นจังหวะ comeback ของฝั่งเราแล้วแหละมาครับผมจังหวะนี้มี ที เอ็กซ์ นะอะไรๆก็อุ่นใจนะน่าจะจบบ้านได้อยู่ครับถ้าเล่นดีๆโซนดีๆนะทีเฮกเป่าป้อมแบบว่าแรงมากนะป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามพยายามจะเข้ามาเปิดโอ้โหจังหวะนี้คาม่ารวบสามสวยมากครับผมผมเข้าไป flash ulti ได้หลับได้สามตัวนะโอเค เก็บไปครับผมเหลือตัวของจินตัวเดียวโอ้ไม่ใช่นี่หว่ามีข้างหน้าอีกสองตัวตัวของสเวนกับตัวของเซตครับผมผมต้องกดตัวทองหนีออกมาก่อนนะตัวของจินพยายามจะฟรีครับโอเคแต่ยังมีตัวของทีเฮกอยู่ครับฝั่งตรงข้ามแนวหน้าตายไปหมดแล้วครับผมตัวของสเวนแค่ตัวเดียวเท่านั้นโอเค จังหวะนี้ไงตัวของจินโดนเม็ดมะม่วงผมเข้าไปครับโอเคโดนแค่เม็ดมะม่วงน่าจะตายครับผมโอเคโขเข้าไปหนึ่งที่ปัดเข้าไปครับผมตัวของจินตายไปเป็นที่ร้อยโอ้โหแล้วป้อมตีผมก็ตายครับแต่ว่าตัวของทีเฮกตีไปได้นะโอเคครับผมเป็นเกมที่เดือดมากๆเลยนะบอกได้คำเดียวเลยว่าจังหวะกากัดลัดบาลอนโคตรสวยครับผม โอเคครับผมก็ได้มาอีกแต้มหนึ่งนะเป็นแต้มที่ทรหดมากๆนะและตอนจังหวะนี้ผมเล่นพลาดเยอะมากเลยนะเกมเนี้ยทั้งแย่งบาลอนอะไรไม่ได้ด้วยนะโอ้ยทำเกมตึงเลยเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะแต่ก็จะได้ เอ็ม วี พี อยู่นะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะผ่านระบบ Super Thanks หรือพร้อมเพย์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ